สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนถัก เหมือนโบนะคะ อันที่หนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะเอาโบที่เราทำเสร็จมาให้ดู เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราหาก่อนแป๊บนึงนะ นี่ อันที่เราทำเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้นะ ก็จะเป็นโบอย่างนี้ นะ เนี่ย เห็นปะ ก็อาจจะมืดไปนิดนึงนะ นี่เราก็ใช้อย่างนี้ ใช้ด้าน 4 ใช้ด้าน เมื่อกี้เราใช้ด้านไหนนะ ด้าน 40 นะ 4/0 นี่ อย่างนี้ โอเค วันนี้เราก็จะมาสอนทำนะ โอเค ถ้าใครอยากทำก็ลองทำดูได้นะ โอเค มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวถ้ากล้องตกก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเค อันที่หนึ่งก็คือที่เกี่ยวนะคะ อันที่สอง ยางค่ะ นี่ อย่างนี้นะ อันที่สามก็จะเป็นตะขอเกี่ยวค่ะ ตะขอเกี่ยวก็จะเป็นอย่างนี้ นะ จะเป็นอย่างนี้ โอเค ทีนี้เราก็มาเริ่มทำกันเลย โอเคนะ เมื่อกี้กล้องมันเอียงนะคะ ขออภัยด้วย ค่ะ อันที่หนึ่ง เราจะเอาหูเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในนี้เลย นะ แล้วเราก็เกี่ยว 1 2ให้มันได้อย่างนี้นะคะ นี่ให้มันได้อย่างนี้ นี่นะ โอเค อันต่อไปแล้วก็จะเป็น อันนี้ นี่นะ แล้วก็สองเส้นเกี่ยว ทำอย่างนี้นะ แล้วเราก็ค่อยๆเอาเข้า อย่างนี้ โอเค แล้วเราก็สอดใส่อย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวนะคะ ได้ละ อันหนึ่ง อันต่อไป เราก็เอาสีชมพูเหมือนกัน มันถึงจะเหมือนนะ แล้วก็เกี่ยว 1 2 นะ ก็จะได้อย่างนี้ นี่นะ แต่ทีนี้เราก็ทำเหมือนเดิม เอาสองเส้นมา แล้วก็มาทำ จึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็อย่างเงี้ย เอาลงไป ค่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันจะหลุดค่ะ ค่อยๆนะ โอเค ก็จะมาอย่างนี้เดี๋ยวนะ แล้ว ก็จะได้อย่างนี้นะ นี่ แล้วก็จะได้อย่างนี้ แล้วเราหยิบมาเส้นหนึ่ง เพื่อจะให้มันเกี่ยวกันนะ นี่ เอามาเส้นหนึ่งนะ แล้วก็เกี่ยวไป นี่นะ โอเค แล้วก็ค่อยเอาลงไปนะ ถ้าเราเอาลงไปปั้วเลย มันก็จะหลุดนะ แล้วเราก็ต้องดูด้วย นี่ โอเค ยางนี่ไม่ใช่ยางรัดผมนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นอย่างนี้ น่ารักไหม โอเค ถ้างั้น อัดคลิปให้ดูแล้ว แล้วก็ไปทำนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย